เชื่อว่าใครหลายคนต้องเคยมากินร้านนี้แหละเราขอสารภาพตามตรงนะคะ
แต่
ว่าเพิ่งเคยมากินครั้งแรก เคยได้ยินมานานแล้วว่าร้านเนี้ยเขาเป็นหน้าเป็นตาให้กับชลบุรีบางแสนด้วยวิวและบรรยากาศร้านคือมันจึ้งร้านชื่อว่าชาลีออจะอยู่ทางขึ้นเขาสามมุกนะคะเราก็จะได้เห็นวิวทะเลแบบใกล้ชิดแล้วก็สุดลูกหูลูกตา
ด้วย ร้าน จะอยู่ เรา แล้ววัน
ที่เราไปนะเป็นวันที่บางแสนน้ำใส ในส่วนของอาหารนั้นตอนแรกเรานึกว่าจะแบบด้วยวิวด้วยอะไรอะเนาะแต่ราคาไม่ได้แรงขนาดนั้นค่ะเรียกได้ว่าใช้ได้มากๆสำหรับร้านอาหารริมทะเลแบบนี้ปูม้านึ่งของที่นี่เขาแกะมาให้แล้วด้วยนะได้มาเป็นกระดองที่มันปูอัดแน่นปูแขนปูอกแล้วก็กรรเชียงคนชอบกินปูส่วนไหนกันคะคอมเมนต์บอกหน่อยสำหรับพวกเราแล้วนั้นกรรเชียงคือที่หนึ่งเนื้อมันจะแน่นแล้วก็หวานเจี๊ยบที่อยู่ริมทะเลนะคะ
แต่ เรียก ปู จะ กล้าม ทุกคน แต่ เนื้อ ถึง
แต่มีกุ้งแม่น้ำเผาด้วยค่ะมาให้แบบนี้ความสุขกำลังดีมันหัวกุ้งเยอะน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาเลิศรสชาติเข้มข้นจี๊ดจ๊าดอันนี้ที่เราสั่งมาจะเป็นปลากระพงทอดนะคะ
แล้ว อัน
ราดมากับน้ำยำสุดแซ่บจำไม่ได้อะแกว่าชื่ออะไรถ้าใครอยากสั่งตามนะคะ
คือ แต่
ก็เปิดคลิปนี้ให้พนักงานดูได้เลยแล้วอยากจะบอกว่าห้อยจ้อของเขาดีมากได้มา7ลูกนะคะ
นะ ได้
ด้านในก็คืออัดแน่นไปด้วยปูเนื้อห้อยจ้อของเขาจะมีความแบบหอมพริกไทยและด้านนอกนะคะ
เนื้อ และ
เขาจะทอดมากรอบๆต้มน้ำดำของที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นคือเขาจะปรุงรสมาได้มีความเปรี้ยวแล้วก็ความเผ็ดเหมือนกินต้มยำเลยแต่ว่าเป็นน้ำสีดำปลาหมึกดีเลยนะคะ
หมึก อื่น เผ็ด ปลา
ไม่เหนียวนี้สิที่เรียกว่าน้ำพริกไข่ปู
อย่าง
ไม่ว่าจะตักไปตรงไหนก็เจอแต่ไข่ค่ะเสิร์ฟมากับผักต้มแล้วก็ผักสดนะคะ
ไม่ ค่ะ
และอันนี้จะเป็นข้าวผัดปูที่ให้แขนปูมาแน่นๆเวลากินนะคะ
ค่ะ เวลา
เราชอบบีบข้าวผัดลงไปในมะนาวก่อนดูดิแขนปูทั้งนั้นเลยแล้วก็ผัดมาได้ดีข้าวเรียงเม็ดสวยงามทุกคนที่นี่เขามีห้องคาราโอเกะด้วยนะใช้ได้ตั้งแต่ร้านเปิดจนถึงร้านปิดคนที่กินข้าวเสร็จแล้วต้องต่อของหวานแบบเราก็ไม่ต้องห่วงค่ะมีขนมกับเครื่องดื่มให้สั่งด้วย
ดู แล้ว เออ ใช่ เลย ค่ะ
เราสั่งมาเป็นสมูทตี้แล้วก็วอฟเฟิลนะคะ
เรา
แล้วใครที่ชอบนั่งเพลินๆชิวๆเนี่ยตกเย็นเขามีดนตรีสดด้วยนะมากับใครเนี่ยก็แท็กชื่อไว้ได้เลยฝากกดติดตามกดไลค์กด
คะ อยาก ไป
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามมากันค่ะ